มีกูรูทางการเมืองคนหนึ่งเนี่ยนะ
ค่ะ
บอกชี้เลยบอกว่าพรุ่งนี้ยังไงนายกโดนแน่ใครอ่ะ
อืม ใครเอ่ย
อ่าคุณจตุพรพรหมพันธุ์
คุณ พี่ตู่จตุพรพรหมพันธ์เนี่ยเหรอ
ใช่
โอ้
อ่า
โห
พี่พี่ตู่บอกว่านายกไม่รอดคดีนี้ในวันพรุ่งนี้
โอ้
อ่าทำไมถึงไม่รอด
เอ๊ ยังไงคะ
อ่าคุณจตุพรพรหมพันธุ์นะครับอ่าแกนนำคณะหลอมรวมประชาชนเนี่ย
ค่ะ
ได้ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าว V6 tv ของเรานะฮะ
ค่ะ
ท่านพูดถึงคดีของนายกเศรษฐาทวีสินนะบอกว่าที่ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยจะมีคำวินิจฉัยในวันพรุ่งนี้
เออ
โดยเชื่อว่านายกเศรษฐาเนี่ยจะไม่รอดพ้นคดีอย่างแน่นอนเพราะแนวทางการต่อสู้คดีของนายกเศรษฐาเนี่ยคล้ายกับคดีของอคุณทักษิณชินวัตรคือความบกพร่องโดยสุจริตซึ่งมีโอกาสรอดยากมาก
ค่ะ
ประกอบกับหลายนโยบายของรัฐบาลที่กำลังรออยู่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องโครงการดิจิทัลวอลเล็ตการเปิดให้ต่างชาติเช่าที่ดินระยะยาว เก้าสิบ ปี โครงการสถานบันเทิงครบวงจร และแลนด์บริดจ์ก็มีความเสียหายของประเทศรออยู่ข้างหน้า จึงมีความจำเป็นต้องเปลี่ยนตัวนายกรัฐมนตรีเพื่อเป็นข้ออ้างในการล้มเลิกโครงการดังกล่าวนี้นะครับซึ่งตัวเลือกของนายกรัฐมนตรีที่จะมาทำหน้าที่แทนเนี่ยก็คือคุณอนุทินชาญวีรกุล
อืม
คุณตู่จตุพรเนี่ยชี้ไปที่คุณอนุทินเลยนะ
ค่ะ
ที่เห็นได้จากการเดินทางไปพบ คุณทักษิณที่เขาใหญ่ นะครับเพราะถ้านายกรัฐมนตรียังเป็นพรรคเพื่อไทยก็ยังจะต้องเจอมรสุมที่ตามมาจากสี่เรื่องใหญ่อย่างที่กล่าวที่กล่าวมาหมายความว่าจากโครงการทั้งสี่โครงการใหญ่ของพรรคเพื่อไทยนี่แน่ๆต้องเจอแน่ๆนะฮะดังนั้นจึงมีความสุ่มเสี่ยงที่จะต้องเจอกับกระแสเสียดทานทั้งจากประชาชนและก็ทหารในอนาคตเอาฟังเสียง
ค่ะ ค่ะ โอ้
คุณจตุพรครับ
แต่ผมค่อนข้างเชื่อมั่นว่า อย่างไรจะไม่รอด เพราะเนี่ยนะครับเวลาทางการเมืองและเรื่องราวข้างหน้า ไม่ว่าเรื่องดิจิตอลวอลเล็ตเรื่องคอนโดพร้อมที่ดิน เก้าสิบเก้า ปี เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เรื่องบ่อนคาสิโนเรื่องแลนด์บริดจ์ ความหายนะมันรออยู่ข้างหน้า เพราะฉะนั้นในแต่ละเรื่องราวเนี่ย ผมเข้าใจว่าเขาให้ตายตกตามกันกับคุณเศรษฐาทวีสิน ดังนั้นนะครับผมเชื่อว่าวันพรุ่งนี้คุณเศรษฐาจะไม่รอดผมดูอาการว่า ถ้าคนที่คิดรอด ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะไม่กำหนดตารางชีวิตของตัวเองหลังจากคำวินิจฉัย ไปจังหวัดต่างๆนะครับจนกระทั่งสิ้นเดือน เพราะว่าถ้ามีความมั่นใจเนี่ย จะต้องนิ่งสนิทเงียบ ไม่ให้เกิดให้เห็นถึงความมั่นใจถึงขนาดนั้น คือถ้านายกเป็นของพรรคเพื่อไทยต่อก็จะต้องเจอกับสี่เรื่องราว แต่ว่าถ้าเปลี่ยนตัวนายกในแต่ละเรื่องมันไม่ต้องแบกไป นะครับดังนั้นผมก็ ผมเชื่อว่าอย่างไรก็ตามถ้าคุณเศรษฐาไป โอกาสที่คุณคุณเอ่อ อนุทินชาญวีรกุลเนี่ย นะครับจะมาทำหน้าที่แทนเนี่ยสูงที่สุดนะครับถ้าคุณเศรษฐาไม่รอดครม.ทั้งคณะก็ต้องไปอยู่แล้ว นะครับอย่างไรก็ต้องมีการปรับใหญ่โดยสภาพกับครม.ใหม่จากนายกใหม่ แต่ว่าถ้านายกรอดก็คงจะเป็นเรื่องบางพรรคที่ยังขาดหรือจะเปลี่ยนแปลงบางคน แต่ก็รู้ว่ามันก็ต้องนับเวลาถอยหลังเหมือนกัน นะครับรอดก็ต้องเจออีกอย่าง อย่างที่ผมบอกว่ารอดถ้าไม่เจอประชาชนก็ต้องไปเจอกับทหารนี่กัน ไม่รอดเนี่ยนะครับก็จะตั้งรัฐบาลกันแบบใหม่ ก็คงจะยุติปัญหาได้ชั่วครั้งชั่วคราว แต่ว่านะครับทำให้สถานการณ์มันมันไม่ถึง วิกฤตจนกระทั่งว่ายอมกันไม่ได้ พรรคเพื่อไทยที่โชว์ความแข็งแรงเรื่องเศรษฐกิจ วันนี้บริหารประเทศจนกระทั่งคนคิดถึงพลเอกประยุทธ์ นั่นแสดงว่าฝีมือตกจนหาทางกลับไม่เจอนะอย่างที่ผมบอกว่าการเป็นรัฐบาลเนี่ยความเชื่อมั่นเป็นเรื่องหลัก ถ้าจุดสตาร์ทเป็นจุดสตาร์ทที่ติดลบไม่มีความเชื่อมั่นเนี่ย ทำอะไรมันก็ไม่ขึ้น เคยสำเร็จในอดีตแต่ว่าไม่สำเร็จเลยในปัจจุบัน นี่คือข้อเท็จจริงที่เป็นอยู่
อันนี้คำถามสุดท้ายครับ ท่านมองว่านายใหญ่จะกุมอำนาจสำเร็จไหมครับ
คือผมว่า มีอำนาจแต่ไม่เหมือนเดิมไม่เท่าเดิม ผมเคยอยู่ในวันที่เขามีอำนาจสูงสุดมาแล้ว วันนี้ไม่ได้เป็นอย่างนั้น มีอำนาจอยู่ แต่ว่าคำวินิจฉัยของเศรษฐาทวีสินในวันพรุ่งนี้ จะเป็นการอธิบายว่าอำนาจของอดีตนายกทักษิณจะเหลืออยู่เท่าไหร่ แต่ต้องรู้ว่านะครับการกลับเข้ามาด้วยวิธีพิเศษ การจัดตั้งรัฐบาลด้วยวิธีตระบัดสัตย์นะครับทำให้ท่านไม่เหมือนเดิม
โอ้โหดู
อืม
คุณจตุพรนี่มั่นอกมั่นใจนะ
ก็เป็นมุมของคุณจตุพร
เออ ก็คือวิเคราะห์กันเห็นเห็นเอ๊ะนี่มาท่านมาถึงนี่เลยนะมาถึงสตู
นะฮะ ครับ
V6 tv เลยนะ
ใช่
โอ้โห
นะฮะ
นี่ให้เกียรติมาถึงนี่เลยแล้วก็ได้ช่องเดียวนะ
อ่า ก็เดี๋ยว
วี หกที วี สอยกันเลยนะ
เดี๋ยวหลังจากเอ่อหนึ่งทุ่มเนี่ย
โอ้
ก็จะมีรายการ
ค่ะ
The Question Mark Thailand
โอ
อ่า คำถามนี้มีคำตอบ
้ ค่ะ
นะฮะ ก็จะได้พูดคุยกับคุณตู่จตุพรพรหมพันธ์นี่แหละ
อืม ค่ะ ค่ะก็ต้องฟังกันยาวๆกันค่ะ
นะฮะเรื่องต่างๆเกี่ยวกับการเมืองนี่แหละ อ่า
อยากรู้ว่าพรุ่งนี้เป็นยังไงในในคำวิเคราะห์ของคุณจตุพรนะคะ
ครับ ครับ
ก็ต้องดูค่ะ The Question Mark Thailand เดี๋ยวต่อจากข่าวเราเนี่ย
อ่า ครับ
รับรองนะคะอันนั้นยาวเหยียดเลยคุณจตุพรวิเคราะห์เป็นฉาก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 อย่างนี้เลย
หนึ่งชั่วโมงเต็มเลย
หนึ่งชั่วโมงเต็มอิ่มนะคะคุณผู้ชมคะพลาดไม่ได้นะคะ
อ่า